สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่อง คู่มือการอ้างอิงแบบ APA ฉบับที่ 7 กันนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งของงานเขียนเชิงวิชาการเลยทีเดียว เชื่อว่าหลายคนนะคะพอพูดถึงการเขียนบรรณานุกรมแล้วอาจจะรู้สึกว่า โหมันดูยุ่งยากสับสนจังเลย แต่ไม่ต้องกังวลไปครับ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกระบวนการนี้ให้ง่ายขึ้นกัน โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปลงรายละเอียดเรื่องรูปแบบการเขียนต่างๆ เนี่ย เรามาเริ่มกันที่คำถามพื้นฐานที่สุดกันก่อนดีกว่า ว่าทำไมเราถึงต้องมีบรรณานุกรมด้วยล่ะครับ คือต้องบอกว่าหน้าที่หลักๆ ของบรรณานุกรมเนี่ยมีอยู่ 2 อย่างด้วยกันครับ 1. คือมันทำหน้าที่เหมือนเป็นแผนที่นำทางให้ผู้อ่าน สามารถตามไปดูแหล่งข้อมูลต้นทางได้ และ 2. คือเป็นการให้เกียรติเจ้าของผลงานวิจัย ซึ่งเป็นรากฐานของความซื่อสัตย์ทางวิชาการเลยครับ เอาละครับ มาดูกันที่ขั้นตอนแรกที่ต้องทำกันเลย นั่นก็คือการอ้างอิงแทรกเข้าไปในเนื้อหาของเรา หรือที่เราเรียกว่า in-text citation ครับ หัวใจหลักของสไตล์ APA เนี่ยเขาจะใช้ระบบที่เรียกว่านามปีครับ มันก็คือการอ้างอิงแบบสั้นๆ ที่เราใส่ไว้ในเนื้อหาเลย เพื่อที่จะเชื่อมโยงไปหารายการอ้างอิงฉบับเต็มๆ ที่อยู่ท้ายเล่มนั่นเอง ทีนี้รูปแบบมันก็จะแตกต่างกันไปนิดหน่อยนะครับ ขึ้นอยู่กับจำนวนผู้แต่ง ง่ายๆเลยครับ ถ้ามีคนเดียวก็ใส่ชื่อกับปีไปเลย ถ้ามีสองคนเราจะใช้คำว่าและมาเชื่อมระหว่างชื่อ แต่ถ้ามีตั้งแต่ 3 คนขึ้นไป เพื่อให้มันกระชับนะครับ เราจะใส่แค่ชื่อคนแรก แล้วตามด้วยคำว่าและคณะครับ การอ้างอิงในเนื้อหาที่เราดูกันไปเมื่อกี้เนี่ยเป็นแค่ส่วนเดียวนะครับ คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า ในหน้าบรรณานุกรมจริง ๆ ที่อยู่ท้ายเล่ม เราต้องเขียนแบบเต็มๆว่ายังไง โดยเราจะเริ่มจากสื่อสิ่งพิมพ์อย่างพวกหนังสือกับวารสารกันก่อนเลยสำหรับหนังสือนะครับ รูปแบบก็จะเรียงตามลำดับง่าย ๆ แบบนี้เลยครับ เริ่มจากใครเป็นคนแต่ง ปีที่พิมพ์คือปีไหน หนังสือชื่ออะไร แล้วก็ใครเป็นคนจัดพิมพ์ พอมาดูตัวอย่างจริงก็จะเห็นภาพชัดเลยนะครับ เขาจะไล่ไปเลยตั้งแต่ชื่อผู้แต่ง ปีที่พิมพ์ แล้วก็ชื่อเรื่อง สังเกตนะคะว่าชื่อเรื่องจะเป็นตัวเอียง ตามด้วยครั้งที่พิมพ์ แล้วก็ปิดท้ายด้วยสำนักพิมพ์ค่ะ ส่วนบทความในวารสาร รูปแบบก็จะต่างออกไปนิดหน่อยครับ เพราะว่ามันต้องมีข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามา ให้คนอ่านหาเจอได้ง่ายขึ้น ก็คือจะมีทั้งชื่อบทความ แล้วก็ต้องบอกด้วยว่ามาจากวารสารชื่ออะไร ปีที่เท่าไหร่ ฉบับที่เท่าไหร่ แล้วก็อยู่หน้าไหนถึงหน้าไหนครับ นี่เป็นตัวอย่างจากวารสารวิชาการจริง ๆ เลยครับ จะเห็นว่ามีผู้แต่งหลายคน เขาก็จะใส่ชื่อมาให้ครบ แล้วก็ตามด้วยปี ชื่อบทความ จากนั้นก็เป็นชื่อวารสารที่เป็นตัวเอียง ตามด้วยข้อมูลปีที่ ฉบับที่ และเลขหน้าครับ เอาละครับ จากสื่อสิ่งพิมพ์ เราขยับมาสู่โลกดิจิทัลกันบ้าง มาดูกันครับว่าพอเป็นแหล่งข้อมูลออนไลน์เนี่ย มันมีอะไรที่สำคัญมากๆ เพิ่มเข้ามา สำหรับแหล่งข้อมูลออนไลน์นะครับ สิ่งที่ต่างและสำคัญที่สุดเลยก็คือ การใส่ลิงก์เข้าไปนี่แหละครับ ซึ่งอาจจะเป็น URL ทั่วไป หรือถ้าเป็นไปได้นะครับ ควรจะเป็น DOI ให้ลองนึกภาพว่า DOI เนี่ยมันเหมือนกับเลขบัตรประชาชนของเอกสารชิ้นนั้นๆ เลย คือมันจะถาวรไม่เหมือน URL ที่บางทีลิงก์อาจจะเสียไปได้ทำให้เราตามหาแหล่งข้อมูลเจอได้แม่นยำกว่ามากครับ ส่วนการอ้างอิงบทความจากเว็บไซต์ทั่วไป โครงสร้างก็ค่อนข้างตรงไปตรงมาครับ ก็คือมีผู้เขียน วันเดือนปีที่เขาเผยแพร่บทความนั้น ชื่อบทความอะไร อยู่บนเว็บไซต์ชื่อว่าอะไร แล้วก็สุดท้ายคือแปะ URL ที่จะพาเราไปที่หน้านั้นได้โดยตรงครับ อย่างในตัวอย่างนี้นะครับ เป็นบทความจากเว็บไซต์ของสำนักพิมพ์มหาวิทยาลัยนเรศวร ซึ่งก็จะเห็นว่าชื่อเว็บไซต์กับชื่อองค์กรผู้จัดทำในกรณีนี้คือชื่อเดียวกันครับ แล้วก็มีคำถามที่เจอบ่อยๆ ครับว่า อ้าว แล้วถ้าหาข้อมูลบนเว็บ แล้วมันไม่มีบอกวันที่เผยแพร่ล่ะ จะทำยังไง ไม่ต้องห่วงเลยครับ ตามหลักของ APA เขามีทางออกให้ ก็คือให้เราใช้อักษรย่อว่า มปป ที่ย่อมาจากไม่ปรากฏปีที่พิมพ์ ใส่เข้าไปแทนที่ตำแหน่งของปีได้เลย เทคโนโลยีมันก็พัฒนาไปเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ มาตรฐานทางวิชาการก็ต้องปรับตัวตาม ทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องที่ค่อนข้างใหม่เลย นั่นก็คือแนวทางการอ้างอิงเนื้อหาที่เราได้มาจาก generative AI ค่ะ สำหรับการอ้างอิง AI นะครับ เขาจะมองว่าบริษัทผู้พัฒนาเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นผู้แต่ง และที่สำคัญมากเลยก็คือต้องระบุชื่อโมเดลกับเวอร์ชั่นที่เราใช้ด้วย เพราะว่าคำตอบจาก AI ในแต่ละเวอร์ชั่นเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างรูปแบบมาตรฐานเลยครับสำหรับการอ้างอิงคำตอบที่เราได้มาจาก ChatGPT โดยระบุเวอร์ชั่นไว้อย่างชัดเจน ประเด็นเรื่องการอ้างอิง AI เนี่ยหัวใจสำคัญที่สุดเลยก็คือ ความโปร่งใสกับความระมัดระวังครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าคำตอบที่เราได้จาก AI เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นจะกลับไปค้นหาหรือตรวจสอบซ้ำได้เหมือนกับหนังสือหรือบทความ เพราะฉะนั้นการจัดการเรื่องนี้เลยต้องทำอย่างรอบคอบเป็นพิเศษ เพื่อรักษาความน่าเชื่อถือของงานวิชาการของเราไว้ครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ที่เราต้องทำความเข้าใจระบบการอ้างอิงทั้งหมดนี้เนี่ยก็เพื่อเป้าหมายเดียวนั่นแหละครับ คือการสร้างเส้นทางที่มันชัดเจน สม่ำเสมอและน่าเชื่อถือ เพื่อให้คนอื่นสามารถเดินตามรอยเส้นทางการค้นคว้าของเราได้ แน่นอนครับว่า โลกของข้อมูลเนี่ยมันไม่เคยหยุดนิ่งเลย รูปแบบการอ้างอิงเองก็คงต้องพัฒนาตามไปเรื่อยๆ แต่ไม่ว่าเทคโนโลยีจะพาเราไปไกลแค่ไหนนะครับ หลักการสำคัญที่สุดของการให้เกียรติแหล่งข้อมูล และความซื่อสัตย์ในงานวิชาการ จะยังคงเป็นหัวใจที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ